เรียนพี่น้องทหารหาญทุกท่าน พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนไทยทุกท่าน วันนี้ คณะ ล้อมรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย มา ล้อมรวมพลังกันส่งกำลังใจให้กับทหารหาญของไทยเราและก็พี่น้องประชาชนไทย ที่อยู่แนวหน้าที่กำลังทำภารกิจ ปกป้องอธิปไตยไทยและปกป้องชีวิตของประชาชนไทย มีหลายคน โจมตีทหาร ว่าเป็นพวกคลั่งสงคราม นะ จริงๆแล้ว ทหารไม่ใช่คนไม่ใช่ผู้ที่คลั่งสงคราม แต่ทหารเป็นผู้ที่เสียสละปกป้องอธิปไตยไทยและปกป้องชีวิตของคนไทยรวมทั้งไอ้พวกที่โจมตีทหารว่าคลั่งชาติทหารก็ปกป้องชีวิตของไอ้พวกนั้นด้วยใช่ไหม ทหารนั้นปกป้องอธิปไตยไทย ปกป้องชีวิตของประชาชนชาวไทย จากคนชั่วคนเลว คนไร้มนุษยธรรมคือรัฐบาลและทหารกัมพูชาใช่ไหม รัฐบาลและทหารกัมพูชานั้นได้รุกรานอธิปไตยไทย แล้วก็เข็นฆ่าประชาชนไทยที่ไม่ได้ ทำการรบ นะกับทหารกัมพูชาเลยนี่คือความไร้มนุษยธรรมอย่างยิ่งเลยใช่ไหม ทหารไทยเราจึงทำการปกป้องอธิปไตยไทยของเราและรักษาชีวิตของประชาชนไทยจากคนป่าเถื่อนคนชั้นต่ำคนอำมหิตโหดร้าย ที่กำลังรุกรานผืนแผ่นดินไทยและทำร้ายทำลายชีวิตของคนไทยเพราะฉะนั้น ทหารไทยไม่ใช่คนคลั่งสงครามแต่เป็นคนรักชาติรักแผ่นดินปกป้องอธิปไตยไทยและชีวิตของคนไทยทุกคนใช่ไหม วันนี้เราจึงมาเป็นกำลังใจให้กับทหารหาญของเราได้ปกป้องอธิปไตยของชาติไทยเราและชีวิตของคนไทยเรา ตราบใดที่ แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นอันเป็นแผนที่ที่คนไทยใช้และนั่นคือผืนแผ่นดินของคนไทยของเรานั้นตราบใดที่ข้าศึกยังรุกรานอยู่ข้าศึกยังรุกรานอยู่เราก็ต้องผลักดันข้าศึกนั้นออกไปใช่ไหม เราจะให้เขารุกรานอธิปไตยไทยเราไม่ได้ และตราบใดที่ประชาชนไทยยังไม่ปลอดภัยนะจากข้าศึกที่ไร้มนุษยธรรมเราก็ต้อง ผลักดันพวกเลวร้ายนี้ออกไปใช่ไหม นี่คือเรื่องที่สำคัญ และที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ทางรัฐบาลและทหารกัมพูชานั้น ได้ก่ออาชญากรสงครามก่ออาชญากรรมสงครามนะทำร้ายทำลายชีวิตของประชาชนผู้บริสุทธิ์ในประเทศไทยนั่นเป็นฆาตกรเป็นอาชญากรสงครามที่ประเทศไทยของเราต้องเอาคนผิดมารับผิดให้ได้ใช่ไหม คนผิดเหล่านั้นต้องรับผิดชอบไม่ใช่เจรจาหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขการเจรจาหยุดยิงเป็นสิ่งที่เราต้องการการหยุดยิงสันติภาพเป็นสิ่งที่ทุกชีวิตต้องการแต่คนทำชั่วก็ต้องรับผิดชอบจากการทำชั่วโดยเฉพาะอาชญากรสงครามที่เข็นฆ่าทำร้ายผู้บริสุทธิ์ใช่ไหม อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่คนชั่วก็ต้องรับผิดในสิ่งเหล่านั้นต้องได้รับการลงโทษไม่ใช่อยู่ดีๆเอาอาวุธมายิงประชาชนไทยเสร็จแล้วยิงเรียบร้อยก็บอกเจรจาหยุดยิงเจรจาหยุดยิงโดยที่ไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลยใช่ไหม มันไม่ได้หรอกนะที่ทำอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็เที่ยวมายิงคนไทยอีกเที่ยวมายิงคนไทยอีกแล้วก็บอกว่าเจรจาหยุดยิงแล้วก็มายิงคนไทยอีกแล้วเจรจาหยุดยิงแบบนี้คนไทยก็ตายเป็นเบื่อตายเปล่าใช่ไหม มันไม่ได้หรอกอาชญากรสงครามฆาตกรสงครามก็ต้องได้รับการลงโทษใช่ไหม นี่คือหน้าที่ของทหารของไทยและประชาชนไทยทุกภาคส่วนรวมทั้งรัฐบาลไทยด้วยที่ต้องดำเนินการและแผนที่ที่เราใช้หนึ่งต่อห้าหมื่นเส้นเขตแดนที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ทำเอาไว้แล้วเขตแดนเหล่านั้น คืออธิปไตยของประเทศไทยเราใช่ไหม เราก็ต้องปกปักรักษาไว้จะยอมให้กัมพูชามารุกรานไม่ได้ใช่ไหม และทรัพย์สมบัติต่างๆทรัพยากรธรรมชาติต่างๆที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทยก็ต้องเป็นผลประโยชน์ของประชาชนไทยใช่ไหม ไม่ใช่ผลประโยชน์ของต่างชาตินี่คือหัวใจสำคัญนะของการปกป้องอธิปไตยไทยปกป้องชีวิตของประชาชนไทยและก็ปกป้องทรัพย์สมบัตินะทรัพยากรต่างๆเพื่อประโยชน์สุขของประเทศไทยของเราแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของทรัมป์ ในโลกใบนี้แม้ไม่มีประเทศอเมริกาไทยเราก็อยู่ได้ใช่ไหม ทำไมมันจะต้องไปแค่ไอ้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของอเมริกาใช่ไหม ไม่ต้องไปแค่ต่อรองได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเพราะต่อให้ในโลกใบนี้ไม่มีอเมริกาแต่ประเทศไทยเราก็อยู่ได้ใช่ไหม ขายไม่ได้ก็ไม่ต้องขายใช่ไหม ก็อยู่แบบไทยเราประสานกับประเทศที่เราค้าขายได้เราก็อยู่ได้ใช่ไหม ยิ่งเราอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แบบในหลวงพาทำเราก็แม้แต่ปิดประเทศเรายังอยู่ได้เลยใช่ไหม และในโลกใบนี้ก็มีประเทศดีๆที่ประเทศไทยเราจะเชื่อมต่อได้เพราะฉะนั้นประเทศไทยและประเทศดีๆที่เชื่อมต่อกันได้ก็สามารถมีชีวิตอยู่อย่างเป็นสุขได้ใช่ไหม กับอเมริกาก็ค้าขายได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ มันเรื่องเล็กน้อยแต่ อธิปไตยไทยชีวิตของคนไทยที่จะไม่ถูกข่มเหงทรัพย์สมบัติทรัพยากรของประเทศไทยมีค่ากว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ขอส่งกำลังใจให้กับทหารหาญทุกท่านนะครับที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยทรัพยากรของไทยชีวิตของคนไทยด้วยความกล้าหาญด้วยความเสียสละอย่างแท้จริงพระพุทธเจ้ายืนยันว่านครหรือประเทศจะอยู่เย็นเป็นสุขได้ต้องมีทหารที่เข้มแข็งมีอาวุธที่ครบพร้อมนะมีองค์ประกอบต่างๆนะมี นะคูเลปีอะไรต่างๆที่ครบพร้อมนั่นเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้ายืนยันว่านครจะแข็งแรงและนั่นแหละคือหน้าที่ของทหารหาญของไทยครับเป็นกำลังใจให้กับทหารหาญของไทยทุกท่านครับขอบคุณครับ